อันนี้เป็นส่วนด้านข้างของโรงเรียนนะครับผม จะเห็นได้ว่าไอตัวลูกกรง ที่อยู่ตรงหน้าต่างเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนไปจากของเดิมเท่าไหร่นะครับ ถ้าจำกันได้ผมจำได้ว่าช่วงประมาณม.3 หรือม.4 เนี่ย พวกเราฮิตไอ จรวดกระดาษกันมากนะครับแล้วก็ชอบไปปล่อยจรวดกระดาษจากข้างบนตึกลงมา แล้วก็ชั้น 4 ตรงนู้น สมัยก่อนนู้นเป็นห้องสมุดนะครับแล้วก็มีห้องวิทยาศาสตร์ห้องโสต ตอนนี้เราเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับก็เลยไม่สามารถจะโชว์ให้ดูกันได้ ตรงนู้นเป็นลานอะไรผมก็จำไม่ได้ละ แต่ก่อนนู้นเวลา ขึ้นไปเนี่ยเขาจะมี ไออะไรวะ มะพร้าวตากแห้ง อยู่จำนวนหนึ่งนะครับข้างบนนี้ผมก็จำไม่ได้ละ สวัสดีครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ อนุสาวรีย์ เสือนะครับ จำได้ว่าตรงนี้มันเก่ามากเลยตั้งแต่สมัยผมอยู่เด็กๆเนี่ย ก็ยังไม่ย้ายออกไปเสือมาลายนะครับ ตั้งแต่สมัยผมยังขี่มันได้ เดี๋ยวเราจะไปถามคนในพื้นที่กันนะครับ ป้าสวัสดีครับ ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าทำงานที่นี่ครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้คือที่นี่เขาปิดไปแล้วแล้วเขาทำอะไรกันตรงนี้ครับ
อ๋อไอ มันปิดไปแล้วไม่มีอะไรเลยเป็นปล่อยไว้เลยค่ะก็ปล่อยโล่งๆไว้เลยแล้วพวก
ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะแล้วคุณป้าก็มา
ป้าก็ไปกวาดมันจะเป็นรกอยู่นี่แหละทางเดินเดี๋ยวนี้ป้าไม่มาทั้ง3-4
เฝ้า
วันต้องรกมากเลยทีนี้
อ๋อ อ๋อครับคือ
ปล่อยไว้แล้ว
ผมจบที่เนี่ยครับเมื่อประมาณ10
เออ
กว่าปีที่แล้วก็เลยเผอิญแวะมาก็เลยลงมา
โตหมดแล้วเนี่ยโอ้จบจากที่นี่ไปก็
ถ่าย ครับผมจบปี 35ครับ
นะ
20 กว่าปีแล้ว
โอ้โห20 กว่าปี
20 กว่าปีแล้วครับ แล้วป้ามาอยู่ที่นี่นานยังครับ
ป้าเป็น2 ปีนี้
2 ปีอ๋อครับผมอ่าฮะ
ค่ะปีที่แล้วกับปีนี้ปีนี้ได้ใกล้จะครึ่งปีแล้ว
ครับผมอ่าฮะ ข้างบนนี่เขาล็อกป่ะครับหรือว่าไง
ไม่ล็อกเพราะว่าป้าไม่ได้มา 3-4 วัน
ผมขึ้ นไปดูได้ไหมครับเนี่ยหรือว่า
เข้าได้แต่มันจะรกมากกว่านี้แหละรก
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกัน
ไปเลยค่ะ
ได้ด้วยครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง